สวัสดีครับ พบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม วันนี้เราก็มาอาบน้ำให้ชมพู่นะครับ ถูสบู่ถูเฟซ่าดูครับสระหัวเองด้วยนะครับ นี่ครับผม ขัดเองเลยขัดก่อนเองเลย นี่ครับชมพู่ว่าขัดเองนะครับผม สระเองนะครับดูครับดูเอามือลูบสระเองนะครับผม บนสูงบนสูงสระหัวเหรอสระหัว ขัดเร็วขัด ขัดหัวขัดตาขัดตาก่อน ขัดตาก่อนขัดตา โอ้เก่งมากเลยขัดตาเองนะครับผม ขัดตาเองเลยนะครับผมชมพู่บอกว่า เอาบนสูง บนสูงบน เดี๋ยวจะให้น้องอนิวมาขัดต่อเนาะครับผม นี่นะครับอนิวบอกว่าขัด เดี๋ยวขัดให้ก่อน ขัดตรงตาด้วยลูกตรงตา ตาพี่ชมพู่จะได้สวยๆ นี่ครับ ใส่แชมพูอย่างสวยงามเลย แม่สาวน้อยนะครับผม โอ้ ไข่ลองเนาะโพทองลองอีกแล้วโพทอง กัดแรงๆหน่อยวะมันจะออกบ่ อันนี้บอกว่าไม่กล้าขัดแรงนะครับกลัวพี่ชมพู่เจ็บ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฮ้ย โอ้โห กินบ่อน้ำ
กินน้ำสงสัยหิวน้ำ โอ้ หิวน้ำสงสัยหิวน้ำ <laughs> แย่งสายยางไปกินเลยนะครับผม อร่อยไหมชมพู่
อร่อยไหม โอ้โห
มันขัดตรงหลังก่อนมาขัดตรงหลังก่อน ถูแรงๆเลยถูตรงนี้ นี่ก็เป็นความน่ารักนะครับ ของพี่ชมกับน้องอนิวนะครับดูเล่นน้ำแล้ว พอดี ชมพู่บอกว่าอยากพาอนิวอาบแล้ว เอาตักตักตัก ตักบนสูง บนสูงบน
โอ้โห
ขัดเลยขัดแรงๆหน่อยวะ เดี๋ยวให้ออนิวขัดก่อนเนาะครับผม ตากบนสูง โพทองนี่ก็เห็นคนไม่ได้นะครับ
เอ้ยชมพู่
ร้องอย่างเดียวเลยนะครับ เห็นคนพูดไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นน้องนพคุณนะครับนพคุณ สาวอ้วนของเรานะครับผม
อะไร
อันนี้ก็เปลี่ยนฝั่งขัดนะครับผม เปลี่ยนฝั่งขัดแล้วเมื่อกี้ขัดทางนู้นนะครับมีขัดทางนี้นะครับผม ขัดตรงหูด้วยลูกหูนะ จับมือเอามือจับไว้ข้างนึงขัด ขัดแรงๆเลยกดแรงๆ ขัดตรงลูกตานะ นี่ครับผมก็ มาทางนี้ ขัดทางนู้น หูเนี่ยหูข้างนี้ยังไม่ขัดเลย นี่ครับผม มาทางนี้ ขัดตรงนี้ ขัดหลัง นี่ครับ ออนิวบอกว่าอยากช่วยล้างนะครับวันนี้จัดให้ออนิวเลยนะครับผม ร้องจริงๆนะครับโพธิ์ทอง ของกินมีเต็มนะครับแต่ไม่กินนะครับผม ร้องครับผม <laughs> นะครับยืนร้องหันหน้ามานี่ด้วยนะครับ คิดว่าเรา มีของกินให้เขานะครับผม สับปะรดมีนะครับอยู่เต็ม หน้าเลยครับไม่กินนะครับผม มาออกมาให้ชมพู่ลุกก่อนลุกขึ้น ลุก เว้นนะ เราจะฉีดน้ำให้เขาก่อนเนาะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จนะครับออนิวบอกว่ามีขนมมาให้กินนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอชมเลยนะครับผมเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวพ่อควานเดี๋ยวเอาขนมให้น้องช้างกินเนาะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มีขนมมาแล้วนะครับนิวป้อนเลยครับบนสูง บนสูงบน ชมพู่ว่าหิวแล้วนะครับผม อร่อยเลยนะครับ บนสูงอาปากสูงบนสูง บนสูง สูงบนสูง
มาสองวัน
ครับผมไปเอามาอีกห่อหนึ่งวะ ชมพู่ชอบกินขนมนะครับผม ถุงที่สองนะครับถุงที่สอง บนสูง ชูงวงด้วยบนสูงบนสูง นี่ครับก็เป็นความน่ารักนะครับของ พี่ชายนะครับ กับน้องชายโอ้พี่สาวกับน้องชายนะครับผม เราก็ ดูแล้วนะครับก็อบอุ่นดีนะครับผม ครับผมก็ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว มาหาพี่ชมพู่หมดแล้ว ถอยมา ครับผมตอนนี้ ขนมหมดแล้วนะครับผม ก่อนจบคลิปนะครับไป ให้ชมพู่กอดหน่อย กอดชมพู่กอดบนกอด กอดน้องหน่อยนะครับผม ก็นี่นะครับผมก็ ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามและให้กำลังใจด้วยนะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม ครับผม กอดบนกอดสูง ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ พามาชมนะครับ ความน่ารักความอบอุ่นนะครับของสองพี่น้องเนาะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอานิวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชมพู่สวัสดีค่ะลูกบนสูง เสียงด้วยเสียงดัง เสียงด้วยลูก ครับผมเสียงย่อขาสูงสูงบนสูง เสียงด้วยลูกเสียงด้วย ย่าสวยๆเสียงด้วย ครับผมสวัสดีครับ